สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์จะมาสอนเกี่ยวกับการนวดแก้อาการ ซึ่งอาการนี้ก็คือ อาการปวดปัสสาวะบ่อยนะครับ จะมีอาการเจ็บขาหนีบร่วมด้วย นะครับ ซึ่งปวดปัสสาวะบ่อยเนี่ยมักจะเป็นตอนกลางคืนนะครับ เราจะสังเกตว่ากลางคืนจะฉี่บ่อยเท่านั้นเอง แล้วคนไข้ไม่ค่อยได้นอนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรา จะตรวจแล้วดูว่าขาข้างไหนที่จะทำให้มีอาการปวดขาหนีบนะครับ เช่นบางทีคนไข้จะบอกเอง หรือบางทีบางครั้งไม่แสดงอาการเจ็บที่ขาหนีบแต่เราสามารถตรวจได้ เรามาดูนะครับวิธีการตรวจนะครับ เวลาเราพับขาเนี่ยเป็นเลข4เราจะเห็นเส้นหนึ่งเนี่ยที่เป็นเส้นแข็งๆนั่นคือกล้ามเนื้อที่ชื่อว่า gracilis นะครับเราจะเห็นเส้นที่ลอยขึ้นมาแข็งซึ่งจะมีกับทุกคนนะครับดังนั้นเวลาเราเช็คเนี่ยเราจะเช็คที่กล้ามเนื้อ adductor magnus ซึ่งอยู่ใต้ gracilis ตรงนี้นะครับเราจะสังเกตว่าเรากดตรงนี้ดู นะครับเช่นสมมุติว่าเรากดเข้าไปใต้ gracilis แล้วคนไข้มีอาการเจ็บนะครับแล้วเราก็เช็คอีกข้างหนึ่งว่ามีอาการเจ็บเหมือนกันไหมหรือเจ็บน้อยกว่า นะครับซึ่งปกติมักจะเป็นข้างใดข้างหนึ่ง ซึ่งไม่เจ็บเท่ากันทั้งสองข้างนะครับเช่นสมมติว่าข้างนี้เจ็บนะครับข้างนี้เจ็บฉะนั้นเวลาการที่เจ็บปุ๊บเนี่ยเวลาวิธีการนวดเนี่ยเราจะให้คนไข้นอนคว่ำก่อน เวลากล้ามเนื้อเจ็บนะครับเวลากล้ามเนื้อที่มัดเราถ้าเป็นแพทย์แผนไทยจะเรียกว่าเส้นกระสายกรอบเนาะ นะครับเวลาเจ็บปุ๊บเนี่ยเราจะสังเกตว่าน่องของอีกฝั่งหนึ่งก็จะเจ็บตามไปด้วยนะครับเวลาเราบีบกล้ามเนื้อน่องบริเวณนี้เนี่ยข้างที่เป็นจะเจ็บตามไปด้วย ฉะนั้นเวลาเราได้แล้วนะครับนวดพื้นฐานก่อนพื้นฐานขาให้เรียบร้อยก่อนนะครับ หลังจากที่นวดพื้นฐานขาแล้ว ดูสังเกตดูปีน่องตรงนี้นะครับให้เรา เอามือกำนะครับแล้วบีบปีน่องนะครับ ให้แรงๆสักนิดนึงนะครับไม่เจ็บนะครับเราจะบีบระหว่างกล้ามเนื้อน่องตรงนี้นะครับ และบีบเอาปีน่องขึ้นเฉยๆ นะครับ เราทำสัก 5-10 รอบนะครับพอเราทำสัก3รอบให้หยุดก่อนนะครับแต่ทำทั้งหมด10รอบนะครับ อันนี้รอบที่2อันนี้รอบที่3บีบให้เต็มเลยนะครับ เสร็จแล้วเราจะยืดกล้ามเนื้อน่องสักนิดหนึ่ง นะครับโดยการ กดส้นเท้าลง กลับมาทำซ้ำนะครับให้ครบ10รอบ นะครับดูนะครับบีบตามร่องนะครับแล้วก็ยกขึ้นมา ยกขึ้นมา ฉะนั้นจะสังเกตนะครับอาจารย์ไม่ได้กดบนกล้ามเนื้อน่องโดยตรงเลยแต่บีบข้างกล้ามเนื้อน่องนะครับแล้วก็บีบเอากล้ามเนื้อน่องขึ้นมาเท่านั้นเอง 3 รอบ ยืดส้นเท้า นะครับทำการยืดส้นเท้าเราจะยืดแบบนี้ก็ได้นะครับยืดส้นเท้าแบบนี้ นะครับ กลับไปทำซ้ำ นี้รอบที่3แล้วนะครับเราจะสังเกตว่าพอเราบีบรอบที่3แล้วกล้ามเนื้อน่องบริเวณนี้จะนิ่มลงทันทีนะครับนิ่มลง นะครับเอาละพอนิ่มลงเสร็จปุ๊บให้คนไข้นอนหงาย อย่าลืมนะครับนวดพื้นฐานขาก่อนเสมอนะครับ พอได้อย่างนี้ปุ๊บคนไข้นะครับ ถ้าทำได้ก็เอาเท้านะครับหนีบเอวไว้ระวางดูนะครับอันนี้ไม่ให้ใช้มืออย่างนี้นะครับเพราะมันไม่สุภาพนะครับเราจะใช้มือข้างนี้วางเฉยๆแล้วมือข้างนี้กดลงไปฝั่งนี้ นะครับแล้วเรากดลงไป เราจะสังเกตได้เลยว่าการกดครั้งนี้แทบไม่เจ็บแล้ว นะครับแล้วก็กดไปสัก3รอบนะครับช้าๆนิ่งๆกดแค่3จุดเองนะครับประมาณ1นิ้วมือ1นิ้วมือของนิ้วโป้งนะครับ1ข้อนิ้วมือของนิ้วโป้งสังเกตนะครับ2ข้อนิ้วมือ แล้วก็3ข้อนิ้วมือของนิ้วโป้งแค่นี้เองไม่ต้องไปไกลกว่านั้นนะครับ ทำซ้ำ นะครับหลังจากที่ ไม่เจ็บแล้วนะครับเราจะตั้งคนไข้ตั้งขาคนไข้ขึ้นมา แล้วก็นะครับ เราให้คนไข้กางแขนด้วยตัวที นะครับสามารถลักษณะนี้นะครับวางคนไข้นอนนะครับแล้วก็เอามือเนี่ยซุกนะครับแล้วก็กด จับท้องน้อยนะครับขึ้นเข้าหาสะดือ สัก5รอบนะครับ พอ5รอบเสร็จแล้วนะครับเราจะหา หมอนนะครับรอง ใต้เข่าคนไข้ไว้ ให้คนไข้นอนสบายๆนะครับ บริเวณนี้เราจะมองนะครับบริเวณนี้จะเป็นกระดูกเชิงกราน นะครับตรงนี้จะเป็นกระดูกเชิงกรานซึ่งเป็นในช่องท้องนะครับกระเพาะปัสสาวะจะอยู่บริเวณนี้ นะครับให้หมอนวดจะใช้อุ้งมือก็ได้ใช้สันศอกก็ได้แต่ถ้าใช้สันศอกให้ทำด้วยความระมัดระวังไม่ให้โดนกระดูกแล้วก็ไม่แรงเกินไป แต่ถ้าใช้อุ้งมือก็จะพอดีนะครับในการวางตรงนี้พอดีแล้วก็กดลึกลงไปสักนิ้วมืออย่างช้าๆนะครับ2นิ้วมืออย่างช้าๆเสร็จแล้วก็ไหลเข้าหาสะดือ นะครับทำไปเรื่อยๆสัก 10-20 รอบ นะครับก็ไม่เจ็บนะฮะถ้าเจ็บอยู่ทันทีนะครับ ก็ไม่เจ็บ กด ลงไปตรงๆก่อนสัก2นิ้วมือนะครับเสร็จแล้วขยื่นขึ้นไปหาสะดือ ทำสัก20 รอบ เพียงแค่นี้นะครับอาการปัสสาวะบ่อยแล้วก็เจ็บขาหนีบเนี่ยจะดีขึ้นมากเลยนะครับ ฝึกให้ชำนาญก่อนนำไปใช้จริงครับสวัสดีครับ